ต่อกันที่คดีอุกอาจฆ่าโหด ฟิล์มหลักช้าง ซึ่งหายตัวไปจากบ้านพักในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนานนับเดือนสุดท้าย พบเป็นศพถูกฆ่าฝังดินโบกปูนบนเขา ปมสาเหตุของคดีนี้มาจากเรื่องอะไร ติดตามจากรายงานของคุณไพศาล รัตนบันเทิงในเจาะเกาะติดค่ะ
ช่วงเจาะเกาะติด ร่วมเจาะเกาะติดโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
พ่อแม่และญาติๆต่างร่ำไห้แทบขาดใจพร้อมยืนยันตรงกันว่านี่คือร่างของนายพิทักษ์หรือว่าฟิล์มหลักช้างอายุ 36 ปีที่หายตัวลึกลับจากบ้านไป 45 วัน หลังเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเปิดกระสอบป่านที่ภายในมีร่างของชายหนุ่มถูกยัดไว้ ฝังอยู่ในหลุมลึกประมาณ 2 เมตรในสวนทุเรียนริมหุบเขาเมนอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราช เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องช่วยกันขุดนานกว่า 1 ชั่วโมงเพื่อนำร่างที่ถูกยัดอยู่ในกระสอบขนาดใหญ่มีเชือกไนล่อนมัดปากไว้หนาแน่นสภาพศพใบหน้าเปื่อยยุ่ยแต่ญาติจดจำรอยสักบริเวณด้านหลังได้
มันต่อรมานอยู่ในลุ่มนี้อยู่เดือนว่า
เดี๋ยวทีนี้ผมว่าเจี๊ยบแต่เดียว
เหลือฟิล์มตลอดเลยลูก รอเวลาเลือดร้าไว้ปอบหน่อย แม่ปอบฟิล์มแล้วแม่นี่แม่ก็พูดใจแล้ว
คดีนี้หลังญาติเข้าแจ้งความชุดสืบสวนสภ.ช้างกลางและตำรวจภูธรภาค 8 เริ่มแกะรอยจนพบเบาะแสเชื่อมโยงไปยังสามีภรรยาคู่หนึ่งในพื้นที่ โดยให้น้ำหนักจากความขัดแย้งเรื่องยาบ้า 40,000 เม็ดที่นายฟิล์มเอาไปจากทั้งคู่แล้วไม่ยอมจ่ายเงินจึงนำหมายศาลเข้าตรวจค้นบ้านผู้ต้องสงสัย พบหลักฐานผู้สูญหายส่วนทั้งสองคนหลบหนีจนล่าสุดตำรวจภูธรภาค 8 ตามไปจับผู้ต้องหาได้ยกแก๊ง 5 คนที่บ้านพักในจังหวัดพังงา ก่อนคุมตัวมาสอบเค้นจนยอมบอกจุดฝังศพ
กลุ่มผู้ต้องหากับ ผู้ตายเขารู้จักกันนะครับ ไปมาหาสู่ที่บ้าน ของผู้ต้องหา นะครับ น่าจะมีการคุยอะไรสักเรื่องหนึ่งนะครับ ตกลงกันไม่ได้ใช้อาวุธปืนยิงบริเวณลำตัว
ผู้กำกับการสภ.ช้างกลางยังระบุอีกว่านอกจากนี้จะมีการขยายผลหาเจ้าของรถแบ็คโฮที่คาดว่าใช้ขุดหลุมฝังศพและเจ้าของสวนทุเรียนว่ามีความเชื่อมโยงกันด้วยหรือไม่ ส่วนทีมค้ายังถูกคุมตัวอยู่ที่สภ.คุระบุรีเบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาอาวุธปืนและการครอบครองยาบ้า 8 เม็ดที่ยึดไว้ได้ก่อนจะมีการคุมตัวมาดำเนินคดีที่สภ.ช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชในวันพรุ่งนี้คดีร่วมกันฆ่า ไพศาล รัตนบันเทิงประเด็นเด็ด7 สี รายงาน
ช่อง 7
HD TV เพื่อคุณ